พ่อลูกปั่นโปร
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์
ปั่นโปรร้านที่ 2 นะครับ กับร้าน Aubergine Garden Restaurant นั่นเอง โอ้โห ร้านนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ เขาเป็นต้นตำรับฝรั่งเศสปารีสแท้ ๆ เลย เรียกได้ว่ายกมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองด้วยที่ศาลาแดงซอย1/1สีลมนั่นเองสำหรับแฟนคลับของเราเนี่ยรับรองได้ว่าคุณจะได้รับโปรโมชั่นที่เลิศเลอ perfect แน่นอน เพราะว่าวันนี้เนี่ยนิกจะจัดโปรโมชั่นคือ Dinner Set Menu ลดไปเลย 10%เป็นคอร์สนั่นเองนะท่านผู้ชมจากราคา 1,800 บาทบวกเนี่ยเหลือเพียงแค่ 1,620 บาทบวกเท่านั้น แล้วก็มีกำหนดนะก็คือว่าทานได้เพียงแค่ 20 เซตเท่านั้น โปรโมชั่นนี้เนี่ยเราเตรียมมาเพื่อสำหรับแฟนรายการของเราและมีเพียงแค่ 20 เซตเท่านั้น คุณผู้ชมนะครับจะต้องโทรจองเท่านั้นนะ แล้วก็เซตนี้เนี่ยจะเริ่มต้นก็คือตั้งแต่วันนี้ แล้วก็หมดเขตเนี่ยวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับ แล้วก็ Dinner Set Menu อันนี้เนี่ยจะได้รับอะไรบ้างก็เริ่มต้นก็คือต้องเริ่มต้นจาก starter อยู่แล้ว เขาจัดให้เต็มๆ 3 ตัวไปเลย อันแรกก็คือเป็น sea prawn and scallop นั่นเองนะครับผม รวมถึงคุณก็ยังได้ทาน truffle soup อีกด้วยนะฮะ แล้วก็เป็น raspberry sherbet เรียกได้ว่าอันนี้เป็น starter 3 อย่างที่คุณจะได้รับแน่นอนนะฮะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องเลือกเนี่ยนั่นก็คือ main course นั่นเอง เขาจะมีถึง 3 เมนูด้วยกัน แต่เราเนี่ยเลือกได้แค่อย่างเดียวนะ จานแรกก็คือ herb lamb rack อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแกะ แล้วก็อันที่ 2 ครับ เป็น grilled beef tenderloin ก็คือเป็นเนื้อส่วน tenderloin นั่นเองนะครับผม และสุดท้ายก็ปิดท้ายด้วย seafood stew นั่นเองนะครับผม ปิดท้ายก็ยังมีของหวานรวมถึงชากาแฟที่สามารถเลือกได้อีกด้วย นี่คือโปรโมชั่นที่คุณจะได้รับในราคาเพียงแค่ 1,620 บวกเท่านั้นเอง แต่คุณน่ะต้องอย่าลืมเลยนะ โทรไปที่ร้านเพื่อจองเซตนี้นะครับ หมดเขต 30 มิถุนายนนี้นะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม ติดตามได้ที่ช่องทางนี้เลยครับ